ถ้าจะเกิดความขัดแย้งและการสู้รบสงครามถึง สาม รูปแบบ เราจะได้เห็นราคาน้ำมันกรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยขึ้นจากปัจจุบันอีก หกสิบห้า ดอลลาร์ แต่สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ เราอาจจะได้เห็นเงินเฟ้อที่เกือบไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และตรงอย่างที่ ซี อี โอ ของธนาคาร เจ พี Morgan ธนาคารใหญ่ที่สุดในโลกเคยบอกว่าโลกไหวไหมพอไหมที่จะรับมือดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย สบายกรุ๊ปกระจายโอกาสส่งต่อความสบาย ร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัวสบาย คลิกสบายเทค ดอท คอม เอส ซี บี เอ็กซ์ กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับภูมิภาค
ถ้าจะเกิดความขัดแย้งและการสู้รบสงครามถึง สาม รูปแบบ เราจะได้เห็นราคาน้ำมันกรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยขึ้นจากปัจจุบันอีก หกสิบห้า ดอลลาร์ แต่สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ เราอาจจะได้เห็นเงินเฟ้อที่เกือบไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และตรงอย่างที่ ซี อี โอ ของธนาคาร เจ พี Morgan ธนาคารใหญ่ที่สุดในโลกเคยบอกว่าโลกไหวไหมพอไหมที่จะรับมือดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมต่อจากเรื่องนี้ไปเลยนะฮะว่าในที่สุดเนี่ยนะครับการที่เราจะมองสถานการณ์การสู้รบในตะวันออกกลางจนกระทั่งยกระดับเป็นคำว่า war นอกเหนือจากคำว่า tension จนกลายเป็นคำว่า war หรือว่าสงครามเนี่ยนะครับก็ควรจะต้องมองออกมาเป็นแต่ละรูปแบบถูกไหมครับเวลานักเศรษฐศาสตร์นักกลยุทธ์หรือว่าอาจจะเป็น ซี อี โอ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะมีการคิดนะฮะว่าถ้าตัดสินใจแบบนี้เนี่ยนะครับหนึ่งรูปแบบกรณีที่เลวร้ายที่สุดรูปแบบกรณีที่เสมอตัวแบบที่เป็นอยู่ปัจจุบันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงและรูปแบบที่กรณีที่ดีที่สุดคือมองบวกสุดมองลบสุดและมองแบบตรงกลางที่สุดเนี่ยนะฮะนักเศรษฐศาสตร์ของสำนักข่าวบลูมเบิร์กซึ่งเป็นสำนักข่าวชื่อดังทางด้านของเศรษฐกิจการเงินการลงทุนของโลกเนี่ยออกมาเคาะโมเดลพวกนี้และเป็นเจ้าแรกซะด้วยซ้ำไปทุกคนรู้ครับนะฮะทุกคนก็อาจจะยังไม่ฟันธงลงไปเพราะว่าตอนนี้สงครามเข้ามาก็วันที่สิบเอ็ดกันแล้วทุกคนรู้แต่ว่าน้ำมันจะแพงทุกคนบอกว่าถ้าสู้ในวงจำกัดไม่น่ามีอะไรห่วงนะครับทุกคนรู้แต่เพียงว่าตอนนี้รู้แน่ว่ามีผู้เสียชีวิตนะฮะแต่ว่าไอ้ผลที่มันจะกระทบเศรษฐกิจทั้งในเชิงว่าเศรษฐกิจโลกไม่ไปต่อ ไม่ไปต่อและยังเกิดภาวะ stagflation คือเราจะได้เห็นในยุคหนึ่งนะฮะ ผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับอยู่ดีๆโลกมันไม่ไปไหนเลยอะค้าขายก็ไม่เกิดลงทุนก็ไม่มาเงินทุนก็ไหลกลับแล้วโลกก็นิ่งๆและที่สุดยังอยู่บนข้างทางที่บอกว่าเราต้องซื้อหาข้าวของข้าวยากมากแพงนะฮะที่เรียกว่า stagflation ซึ่งเกิดจาก stag เกิดจากคำว่า inflation บวก stagnation รวมกันเป็น stagflation ภาวะที่เศรษฐกิจโลกไม่โตแถมข้าวของแพงสุดๆนะครับ เขาคิดมาสามรูปแบบ และในสามรูปแบบทั้งหมดเนี่ยต้องมีที่มาของข้อมูลถูกไหมฮะแล้วก็จะมีไอ้มีไอ้เครื่องมือเครื่องในการคิดคำนวณว่าจะออกมาแบบไหนนะครับนักเศรษฐศาสตร์กลุ่มนี้ที่อยู่สำนักข่าวบลูมเบิร์กเนี่ยนะครับได้คิดคำนวณเข้าไปในรูปแบบจำลองที่เรียกกันว่า Bayesian Global วี อาร์ ก็ควรจะเป็นนะฮะสูตรหรือโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ในการเขาเขียนขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาใช้ข้อมูลอะไรบ้างใช้ข้อมูลย้อนหลังการเกิดสงครามฉนวนกาซาในดินแดนปาเลสไตน์เมื่อปี สองพัน สิบสี่ เนี่ยฮะเอาข้อมูลในอดีตมาใส่เลยนะฮะข้อสองเขาเอาข้อมูลสงครามอิสราเอลกับเลบานอนที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก นะฮะโอ้นี่แสดงว่าอิสราเอลเนี่ยประสบการณ์การรบนี่หวือหวาผ่านมาตลอดเลยนะฮะข้อสามเขาเอาสงครามอ่าวที่เกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เห็นไหมฮะอย่างที่ผมบอกไปว่าสงครามของภูมิภาคตะวันออกกลางเวลาเกิดมันไม่เหมือนภูมิภาคอื่นๆของทั่วโลกยกเว้นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับสงครามกับสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะและนอกจากนี้เนี่ยนะครับพอเขาเอารูปแบบ และข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะฮะเอามาประเมินเกี่ยวกับเรื่องโอกาสในการยกระดับการสู้รบเกิดขึ้นเป็นสงครามในระดับภูมิภาคตะวันออกกลางและใส่เข้าไปในโปรแกรมที่เรียกกันว่า Bayesian Global วี อาร์ เพื่อจะจะคิดคำนวณออกมานะว่า ผลกระทบ หนึ่ง การขยายตัวเศรษฐกิจโลก สอง ผลกระทบเงินเฟ้อ สาม ผลกระทบราคาน้ำมันเอาสามตัวนี้พอฮะเพราะอะไรฮะเพราะสามตัวเนี่ยจะทำให้ทุกสุขของคนในประเทศแต่ละประเทศนี่นะครับเห็นกันชัดๆเลยฮะจะทำให้การทำมาค้าขายไปต่อหรือพอแค่นี้จะทำให้เงินทุนเนี่ยนะครับจะรีบติดปีกบินไหลออกกลับไปสู่ประเทศที่ดอกเบี้ยแพงๆเป็นประวัติการณ์มากขึ้นหรือไม่จะทำให้นะครับการลงทุนทางตรงเกิดการหยุดชะงัก แล้วก็จะตัดสินใจหยุดชั่วคราวนะส่วนถึงขั้นจะถอนการลงทุนหรือไม่ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ระยะยาวนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปก็คือการเคลื่อนย้ายภาคบริการ service หรือทางทางด้านของสถาบันการเงินและบริการทางการเงินเนี่ยนะครับจะมีความผันผวนสุดๆในสถานการณ์อย่างนี้ที่เกิดขึ้น รวมกันเบ็ดเสร็จออกมาได้สามรูปแบบครับในกรณีที่เกิดสงครามกันนะครับนั้นถามท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคิดว่า สงคราม นะเอางี้ดีกว่าสู้รบปัจจุบันระหว่างอิสราเอลกับระหว่างอิสราเอลกับฮามาสจะกลายเป็นสงครามตะวันออกกลาง หรือไม่ ส่งครับ คำถามของเราก็คือว่าการสู้รบกันระหว่างอิสราเอลกับฮามาสปัจจุบันจะถูกยกระดับเป็นสงครามระดับภูมิภาคตะวันออกกลางหรือไม่นะฮะส่งมาเลยครับ พิมพ์ง่ายๆเลยนะฮะ เกิดหรือไม่เกิดแค่นั้นพอ สู้รบอิสราเอลฮามาสปัจจุบันจะกลายเป็นสงครามตะวันออกกลางเกิดหรือไม่เกิดพิมพ์ครับใครคิดว่าเกิดพิมพ์เกิดฮะใครคิดว่าไม่เกิดพิมพ์ไม่เกิดนะครับ ถ้าเรือ ยู เอส เอส ยิงอะไรขึ้นมาที่สนามรบค่าเงินดอลลาร์สหรัฐจะลงได้ไหมครับโอกาสยากครับโอกาสยากเลยนะฮะเดี๋ยวจะบอกให้โจนะคุณโจบอกสงครามรัสเซียจบยังครับสงครามรัสเซียรบกันแบบชนิดที่ซึมซึม ดังๆบางช่วงยังไม่จบนะฮะต่อมาครับสวัสดีค่ะใช่ค่ะทุกอย่างนิ่งมากๆนะครับจากคุณบิมพัสนะครับมีโอกาสยกระดับเกิดสงครามได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณโป้งบอกไม่เกิดครับคุณปราณิสรก็บอก no นะฮะคำถามที่สองของผมนะฮะสู้รบระหว่างอิสราเอลกับฮามาสในปัจจุบันจะกลายเป็นสงครามตะวันออกกลางคือถูกยกระดับเป็นสงครามตะวันออกกลางท่านผู้ชมคิดว่าเกิดหรือไม่เกิดใครคิดว่าเกิดพิมพ์เกิดครับใครคิดว่าไม่เกิดพิมพ์ไม่เกิดนะฮะกลับมาตรงสามรูปแบบที่ออกมาไล่กันตั้งแต่รูปแบบ ที่หนึ่ง สงครามในวงจำกัดหมายความว่า เกิดเป็นสงครามแต่ตีวงแคบๆสามารถจะควบคุมไม่ให้เกิดการลุกล้ำข้ามเขตและความรุนแรงเมื่ออย่างตอนนี้ยูเครนกับรัสเซียคือสงครามในวงจำกัดนึกออกไหมฮะไม่ได้ลุกล้ำไม่ได้ขยายตัวกลายไปเป็นสงครามระหว่างยุโรปและก็ในส่วนของรัสเซียเพราะในกรณีที่หนึ่งคือสงครามในวงจำกัด เขาพูดชัดเจนเลยนะฮะสงครามในวงจำกัดก็หมายความว่าอ่ะมีการลุกล้ำใช่เกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลกับฉนวนกาซานะครับความขัดแย้งในภาพรวมของภูมิภาคตะวันออกกลางก็จะอยู่ในแค่ในวงจำกัดก็คือไม่มีฝ่ายไหนเปิดหน้าตักชัด มีขู่ มีสงครามน้ำลายแต่ไม่เปิดหน้าตักชัดว่าสนับสนุนฝ่ายไหนยังไงนะครับนอกจากนี้กำลังการผลิตน้ำมันดิบของอิหร่านอาจจะลดลงนะฮะ จะส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นประมาณ สามถึงสี่ ดอลลาร์สหรัฐและการขยายตัวเศรษฐกิจโลกอาจจะชะลอตัวนิดหน่อยฮะคือลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนเงินเฟ้อเลิกเงินเฟ้อของโลกก็จะขยับขึ้นนิดหน่อยเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือกรณีที่จำกัดสงครามอยู่ในวงจำกัดเท่านั้นนะฮะสถานการณ์ปัจจุบันน่าจะอยู่ในรูปแบบนี้ส่วนรูปแบบที่สองน่าสนใจนะฮะนักเศรษฐศาสตร์ของบลูมเบิร์กบอกว่า พอมันยกระดับขึ้นอีกเป็นรูปแบบที่สองคือสงครามตัวแทนท่านผู้ชมนึกออกไหมนะ คำว่าสงครามตัวแทนคืออย่างนี้ครับ ความรุนแรงในการใช้กำลังทางทหารและกลายขึ้นมาเป็นสงครามย่อมๆเนี่ยนะครับเกิดขึ้นกับมากกว่า หนึ่งฝ่ายขึ้นไป ปัจจุบันคือระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสติดอาวุธในฉนวนกาซาดินแดนปาเลสไตน์นะฮะและถ้าหากว่ามันยกระดับเกินกว่าหนึ่งฝ่ายขึ้นไปก็คือว่านอกเหนือจากจะรบในพื้นที่เนี้ยที่เป็นติ่งอยู่ในประเทศอิสราเอลทั้งหมดมีติ่งของฉนวนกาซาและเกิดมีการสู้รบขัดแย้งรุนแรงเกิดขึ้นอีกฝั่งหนึ่งของอิสราเอลอยู่ตรงนี้เรียกว่าเวสต์แบงก์นะฮะนี่แหละครับมันจะเริ่มเป็นจุด hotspot ทางสงครามความรุนแรงเกิดขึ้นสองจุดในประเทศอิสราเอลนะฮะแล้วบอกว่าการสู้รบที่อยู่ในเขตเวสต์แบงก์ถ้าเกิดขึ้นต่อมาครับมีการสู้รบข้ามไปถึงไม้เบื่อไม้เมากับเลบานอนอย่าลืมนะครับในปี สองพันสิบหก เนี่ยอิสราเอลเคยรบกับเลบานอนนะฮะและต่อไปก็คือว่า ยังมีการรบสร้างความรุนแรงต่อเนื่องไปถึงประเทศซีเรียนี่คือกรณีที่สองคือการเป็นสงครามตัวแทนเนี่ยนะครับในที่สุดเนี่ยนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีเพราะว่าสหรัฐอเมริกากับกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยพูดชัดเจนครับว่าอิหร่านนั้นอยู่เบื้องหลังในการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทั้งเลบานอนหรือว่าไม่ว่าอาจจะเป็นบางส่วนของซีเรียหรือแม้แต่การสนับสนุนให้กับทางด้านของเนี่ยกลุ่มของ ฮามาสติดอาวุธนะครับซึ่งสหรัฐอเมริกายุโรปนั้นมีหลักฐานและพูดอย่างนั้นยืนยันมาอยู่ตลอดเวลานะครับและส่วนใหญ่สหรัฐอเมริกาซุ้มเสียงเขาก็มักจะบอกครับว่ากลุ่มการก่อการร้ายมักจะอยู่ในตรงบริเวณของอิหร่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่คือกรณีที่สองคือมันมีการเข้ามามากกว่าหนึ่งคู่ขัดแย้งกันแล้วเนี่ยนะครับและมีความเป็นตัวแทนสนับสนุนเบื้องหลังแบบไม่เปิดหน้าตักหรือไม่เปิดหน้าชนตรงๆเนี่ยกรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับจะทำให้ราคาน้ำมันดิบน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นเฉลี่ยมากกว่าปัจจุบันอีกแปดดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ถ้าผมเทียบกับโมเดลที่หนึ่งคือสงครามในวงจำกัดมันขึ้นประมาณ สามถึงสี่ ดอลลาร์ถูกไหมฮะแต่ถ้าเป็นโมเดลที่สองสงครามตัวแทนจะขึ้นแปดแสดงว่าราคาน้ำมันจะถีบตัวจากกรณีที่หนึ่งถึงประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งเท่าตัวถูกไหมครับและหลังจากนั้นแล้วนี่นะครับ ถ้าเราเห็นว่าน้ำมันมันเริ่มแพงขึ้นจัดสงครามเริ่มขยายวงเป็นแบบสงครามตัวแทนเกิดขึ้นเนี่ยนะครับทำให้การขยายตัวเศรษฐกิจของโลกปีหน้าเนี่ยทีนี้จะตกมากกว่าเก่าแล้ว รูปแบบที่หนึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับคือตกลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นรูปแบบที่สองสงครามตัวแทนจะตกลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะและนั่นหมายความว่าเศรษฐกิจโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้าเข้าข่ายรูปแบบที่สองแบบสงครามตัวแทนนี่นะครับจะเสียหายประมาณ สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ สามสิบเจ็ด คูณเลยครับอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทนะฮะสำหรับเศรษฐกิจในปีหน้าและที่สำคัญก็คือจะทำให้การขยายตัวทางเศรษฐกิจ ของโลกในปีหน้าเนี่ยเหลือแค่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และที่ตามมาคือปัจจัยที่สามเงินเฟ้อขึ้นแน่นอนครับเพราะราคาน้ำมันมันถีบตัวขึ้นประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะนั่นหมายความว่าเงินเฟ้อโลกนะครับจะขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ในระดับ หกเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละน่ากลัวแล้วและสุดท้ายมันจะไปต่อโมเดลรูปแบบที่สามคือความน่ากลัวหรือว่ากรณีเลวร้ายที่สุดจะอยู่ที่รูปแบบสุดท้ายคือสงครามมีความขัดแย้งแบบโดยตรงเปิดหน้าตักชนกันซึ่งซึ่งระหว่างคู่ขัดแย้งตัวจริง คืออิสราเอลกับอิหร่าน และนั่นก็จะหมายถึงการเปิดสงครามแบบหน้าตักโดยตรงมีกลุ่มประเทศยักษ์ใหญ่ที่ทรงอำนาจอิทธิพลในภูมิภาคของอเมริกาเหนือและเอเชียนั้นเริ่มเข้าร่วมอันนี้จะเป็นรูปแบบกรณีสุดท้ายที่เขาพูดถึงอย่าลืมนะฮะส่งคำตอบมาด้วยผมถามท่านผู้ชมว่าการสู้รบสงครามในปัจจุบันที่แบบว่าเป็นระดับรุนแรงระหว่างอิสราเอลกับฮามาสติดอาวุธนั้นจะยกระดับเป็นสงครามตะวันออกกลางเกิดหรือไม่เกิดส่งนะครับใครคิดว่าเกิดพิมพ์เกิดฮะใครคิดว่าไม่เกิดพิมพ์ไม่เกิดมานะฮะแล้ววกกลับมาดูกรณีที่สาม ถ้าเป็นสงครามขัดแย้งโดยตรงเลยเปิดหน้าตักชนกันเลยระหว่างอิสราเอลกับทางด้านของอิหร่านเนี่ยนะครับแบบชนิดที่ไม่ต้องกลัวกันต่อไปนะซึ่งอิสราเอลนี่เขาไม่กลัวอยู่แล้วเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าใครสนับสนุนจะจริงหรือไม่จริงก็ตามเนี่ยนะครับปรากฏว่า พอมันเป็นหน้าตักตรงปั๊บสงครามระดับภูมิภาคตะวันออกกลางจะถูกเรียกขนานนามขึ้นได้อย่างเต็มปากจริงๆครับคือการเป็นสงครามระดับตะวันออกกลางจะทำให้ราคาน้ำมันพุ่งขึ้นถึงหกสิบสี่ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลจากราคาปัจจุบันครับ ทุกวันนี้เฉียดเก้าสิบเมื่อวันศุกร์นะท่านผู้ชมบวกไปเลยหกสิบสี่นะฮะและนั่นหมายความว่ามันขึ้นถึงประมาณแปดเท่าจากรูปแบบที่สองก็คือสงครามตัวแทนและราคาน้ำมันในรูปแบบที่สามเนี่ยขึ้นถึงสิบหกเท่าจากรูปแบบที่หนึ่งคือสงครามแค่จำกัดกันอยู่ในแค่อิสราเอลกับ ฉนวนกาซานะครับโอ้ขึ้นมาถึงหกสิบสี่ดอลลาร์เพราะฉะนั้นพอราคาน้ำมันขึ้นแพงจัดๆโลกหยุดการใช้เพราะว่าต้นทุนสูง ก็จะทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับเสียหายประมาณหนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่าสามสิบเจ็ดล้านล้านบาทครับ และการเสียหายอย่างนี้ก็หมายความว่านอกจากเศรษฐกิจโลกไม่โต เงินเฟ้อกลับพุ่งทะยานขึ้นถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ และเงินเฟ้อโลกปีหน้าจะขึ้นไปถึง หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใกล้กับระดับอะไรครับ จิมมี่ ดิมอน ประธานเจ้าที่บริหารของธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลกและใหญ่ที่สุดในสหรัฐ เจ พี Morgan เคยพูดไว้ว่าเขาไม่รู้เลยว่าโลกใบนี้พร้อมหรือยังที่จะรับมือกับดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาที่จะขึ้นไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนั่นคือดอกเบี้ยที่สูงที่สุดในรอบ สามสิบสี่ ปี เห็นไหมครับและถ้าเมื่อเป็นอย่างนี้คือเศรษฐกิจโลกชะลอตัวเพราะสงครามระดับภูมิภาคเกิดขึ้นและมีประเทศยักษ์ใหญ่เข้าร่วมรวมถึงเงินเฟ้อขึ้นขนาดนี้ เศรษฐกิจโลกไม่ใช่แค่จะชะลอตัวแต่จะเกิดภาวะถดถอยทันทีครับที่เรียกกันว่า global recession economy นะฮะและนั่นก็จะหมายความว่าทำให้เศรษฐกิจโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นตกต่ำเร็วร้ายที่สุดในรอบ สี่สิบเอ็ด ปีหรือตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ขีดเส้นไม่นับรวมช่วงที่เกิดวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า และตอนที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจสถาบันการเงินในสหรัฐนั้นล่มสลายตัดสองปัจจัยนี้ทิ้งก็จะทำให้เศรษฐกิจในปีหน้าถ้ากรณีอย่างนี้ จะเป็นเศรษฐกิจโลกที่แย่ที่สุดในรอบ สี่สิบเอ็ด ปีเกิดขึ้นนะครับนี่ครับคือสิ่งที่เรานำเรื่องราวทั้งหมดนั้นให้ท่านผู้ชมได้สะท้อนได้เห็นอยู่ต่างๆมากมายนะฮะ